สวัสดีครับ เนื้อควายครับ หาเนื้องัวบ่มีครับ แถวเชียงใหม่ มีแต่เนื้อควาย ก็เลยได้จัดการลองเบิ่งซื้อมานะครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับ มาซอยห่างลองเบิ่งกันนะ เห็นเขากินใน YouTube มาเป็นตาแซ่บแท้ซั่นเดะ <laughs> ครับเห็นเขาเจ้ากินแล้วเป็นตาแซ่บ เจ้าของเลยซื้อมาเฮ็ดลองเบิ่ง ปกติก็มักเนื้องัวพู้นล่ะครับ มันสิหวานแซ่บกว่าเนื้อควาย อันนี้เอาเนื้อควายมาเฮ็ดนะครับ จักควายดำควายร่อนล่ะบ่รู้ล่ะหม้องนั้น <laughs> เอาซื้อนำแขกครับ อยู่ตลาดท่างิ้ว บ้านท่างิ้ว ตลาดนัดวันจันทร์นะครับ มื้อนี้ เอามาซอยห่างๆ เขาก็ให้เพี้ยให้ดีมาอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็มาออกมาต้มมาเวฟให้มันสุกก่อน ครับ นี่ซอยจอดจอดนี่แหละครับ มีดก็เข้าแหน่บ่เข้าแหน่ มีดคนย้านเมียสิซอยบ่เข้า <laughs> เขาให้คู่กันแท้หน้าตอนบ่เริ่มเทิมเลยครับ นี่หนาปึ๊กเลยครับ ประกอบกับแข้วก็บ่ดีปานใดดอก คันซอยเนี่ยครับ หนาหนา <laughs> คู่กันแท้หน้า ซอยก่อน อืม พวกตับ พวกไต พวกสามสิบกีบเขาให้มัดเอารถแฉก แฉกดำ อยู่บ้านท่างิ้วนะครับ เขาเจ้าไปขายของอยู่ตลาดนัด ตลาดใหญ่ครับ มีของสินค้ามากมาย ผมก็ถ่ายคลิปตลาดอยู่ดอก ตลาดนัดมาให้เบิ่งอยู่ หั้นบ่ทันได้ตัดต่อ ตอนนี้ก็กำลังซอยห่างอยู่ครับ ซอยพวกเครื่องใน ซอยเนื้อเสร็จไปแล้วล่ะครับ ก็มากินผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวมันก็บ่ปานใดดอก คันมีหมู่กินก้งสักเป๊กสองเป๊ก มีหมู่เว้านัวหัวม่วนก็สินั่นอยู่ อันนี้เฮ็ดตับนะครับ อ่า ซอยตับ ผมบ่กล้ากินดิบแหละครับ ตับนี่ผมสิต้มน้ำร้อนลวกซะก่อนนะครับ ลวกซะก่อนมันก็บ่แซ่บปานใดดอก คันเราลวกสุก คันกินดิบๆมันผัดหวานอยู่ ตับหวานนะครับ เป็นตับควายครับ คือสิควายตัวใหญ่อยู่ดอก ตับหยาบหยาบ <laughs> ตับก็บ่หยาบดอก แต่ว่าเยื่อหุ้มมันจะหยาบจักหน่อยนะครับ อ๋อ กำลังซอย บ่ทัน บ่เห็นผมผู้เว้าซ้ำแหม กล้องมันบ่มีคนจับให้พี่น้อง เอาตั้งไว้ อ่า มันเทคโนโลยีบ่ปานใดครับนี่ ซอยเรียบร้อยแล้ว น้ำหม้อนี่ก็ต้มลวกเลยครับ ใส่หม้อไฟฟ้า อืม บ่มีถ่าน บ่มีแก๊สนะครับ ใช้ไฟฟ้าล้วนๆล่ะผม ช่วงอยู่เชียงใหม่ช่วงนี้ อ้าว มาปรุงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาพวกดีใส่ตู้เวฟ พวกเพี้ยนะครับ เวฟเรียบร้อย ใส่ลงไปหมักเรียบร้อย เอาพริกป่นพริกผงลงไปแล้วครับพี่น้อง ตามภาษาคนอีสานกินง่ายอยู่ง่าย อ้าว ชูรสใส่จากสามช้อนโต๊ะกัน <laughs> แป้งนัว แป้งนัว ครับ อืม ใส่หนึ่งช้อน อืม เอาพอละ ซ้ำนี่ก่อน หัวแห้งล้านอยู่แล้วเนาะ เอาหลังจากนั้นก็นี่เป็นข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วซื้อสำเร็จมาก็บ่หอมปานใดดอกครับมันหลายมื้อ คันคั่วเองแซ่บๆมันเข้าท่าอยู่ครับ อ่านี่เกลือครับเกลือนะไหมนะครับ <laughs> เกลือ เกลือใส่จักหน่อยเว้าเรื่องลาบนี่ครับผมลาบซกเล็กเลยเด้นี่อืมแต่ว่าเครื่องในน่ะสุกแล้วล่ะบ่กล้ากินเครื่องในดิบแต่ว่าเนื้อดิบ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยครับข้าวคั่วผงชูรสน้ำปลาเกลือนะครับอันนี้น้ำปลาจากระยองอย่างดีของแท้พุ่นละแม่ <laughs> สิหมดแล้วล่ะ ยังอยู่ขวดหนึ่งอยู่ ใส่มันหมดโคเลโคเลสนะอีสานเอิ้นโคเล <laughs> ใส่หอมลงไปแล้วครับหมู่เจ้าพี่น้อง แล้วก็จะมาโคเลโคเลนะครับมาคละเคล้าคนให้มันเข้ากันนี่ครับรูปทรงของมัน อ่าเฮ็ดคือพี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดกินกันนะครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆคนอีสานบ่ต้องมีเรื่องมากอีหยังมากมาย เชียงปรุงก็ซ้ำนี่แหละครับ อืมเอาดีใส่มันก็แซ่บเท่านั้นนะครับมีดีขวดอยู่ เอาดีใส่เอาซิมเบิ่งก่อนบาดนี้ขาดอีหยัง นี่อ่ะ ซิมแล้วเรียบร้อยโอ้ อ่าบ่ปานใดเว้ย เอานี่ใส่จักหน่อยก็น่าเกลือมันบ่เข้มปานใดบ่กลมกล่อมเอาใส่ อืมใส่ได้ใส่ได้ว่าซั่น <laughs> ตอดเงางอกงอก เอาบาดนี้ก็สิกินกินผู้เดียวก็พอปานนั้นล่ะครับพี่น้อง อืมแนวเปียกก็บ่ได้เปียกได้เปิกน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นดอกอืม กินผู้เดียวเนี่ย กว้างเอาอยู่ไกลๆเห็นหน้ารูปหล่อแล้วล่ะบาดนี้ซ้อนสดเอา อ่าเครื่องในสุกแต่ว่าเนื้อน่ะดิบครับ <laughs> อื้อโอ้เต็มปากแล้วข้าวเหนียวเต็มปากเต็มคำแล้วครับยำบักแตงกัวมาหน่วยเดียวท่านบักแตงหลายอยู่เอาหน่วยเดียวก็พอ อืมกระเทียมก็มีอยู่เอามานำ อ่าซ้ำนี่ล่ะกินผู้เดียวกินง่ายๆอืมก็เรียกว่าอยู่ง่ายง่ายกินง่ายนะครับสบายใจก็พอ ใส่มันคำใหญ่ๆนี่แหละมันก็สิอิ่มไวเอ้า อ่ากินอยู่ผู้เดียวซ้อนสดเอาบ่อยากเอามือจุ่ม <laughs> อนามัยว่าละแม่ <laughs> อ่า เนี่ยโอ้ยขมอำลำครับพี่น้องผมใส่ดีหลายนี่ครับรูปทรงซกเล็ก อ่า ใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่พริกป่น ใส่เกลือใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะครับผู้เฒ่าโบราณมันบ่ให้ใส่น้ำปลาเพิ่นว่ามันคาวใส่เนื้อว่าซั่น แต่ว่าผมใส่นี่กระเทียมกินเข้าไป นะครับหอมก็ใส่พวกไอ้ ชีจีนหอมบัวแล้วก็ซอยต้นหอมหัวหอมใส่ด้วยนะครับ ช่วงซอยไม่ได้ให้ดูนี่ข้าวเหนียว ซื้อมาสิบสองบาทว่าสิซื้อยี่สิบบาทเขาจะว่าเหลือแค่สิบสองบาทว่าซั่น อิ่มพอดีครับพี่น้องเขาสิบสองบาท คันหลายก็นั่นก็สิกินบ่หมด ข้าวเหนียวนี่ครับ อันนี้ยังเหลือครับเอาใส่ถ้วยเข้าตู้ไว้ตาอ้อกินมื้ออื่นนะครับคือสิกินสุกแล้วล่ะมื้ออื่น <laughs> คือสิบ่กินดิบดอกอ่าเห็นเขาเจ้ากินใน YouTube โอ้ยหลายๆคนเป็นตาแซ่บครับคำห้าวกำปั้นนี่ก็มีนะครับอ่าตับดิ้นดอดๆเนื้อดิ้นดอดๆผักเต็มจานเต็มซ้ำเพิ่นกินกันของกินได้นี่ล่ะอายุก็สมมาพาควรแล้วล่ะอืมกินข้าวคำใหญ่ๆเอาอืมกินหมดผู้เดียวจานหนึ่งบ่ได้ว่ากินหน่อยก็ได้อ่าเป็นจั่งซั้นข้าวก็อิ่มพอดีนะครับซื้อข้าวสำเร็จมากินอ่าอยู่เชียงใหม่อยู่อำเภอหางดงอยู่บ้านการกนกนี่ล่ะอยู่ผู้เดียวลูกไปคลินิกเฮ็ดงานนะครับอ้าวซดก่อนบัดนี้เขาเรียกว่าลาบซกเล็กอืมครับเอาสูตรแบบยโสมาใส่ลาบยโสด้วยนี่ครับหลังจากหมักแล้วเข้าตู้เย็นนะเห็นรายการพ่อใหญ่หม่ำจกมกแล้วก้อยกับเฮ็ดโป่งล่างผมก็เลยเอามาเฮ็ดเลียนแบบแซ่บอีหลีครับมันนิ่มเฮาหมักใส่ตู้เย็นจักหน่อยเราออกมาปรุงนะครับสุดยอดเลยครับเอ่อเราซอยเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วก็เอาดีใส่แล้วก็ไปหมักเข้าตู้เย็นสักสามสิบนาทีก็ได้ยี่สิบนาทีขอให้มันเย็นแล้วเอามาปรุงโอ้ยแซ่บนิ่มเนื้อนิ่มดีอร่อยนะครับอ่าแซ่บอืมอันนี้ก็กินอิ่มนี่แหละอยู่ผู้เดียวกินคนเดียวนะครับอ่าทั้งกินทั้งเว้าทั้งเว้าทั้งกินนี่แหละผู้ค้าก็ได้อืมเนาะอืมมากินนำกันผู้เจ้าพี่น้องเอาซ้อนนี่ละสดแต่หมดจานหนึ่งพอดีแล้วมาจากสิเจ็บท้องบ่เจ็บบ่ฮู้ละมื้อแลงนี่ <laughs> อ่ะเที่ยวไปดูไปสบายใจก็พอรายการเที่ยวไปดูไปวันนี้รายการจีนมาให้ท่านชมว่าต่อไปสิเฮ็ดหยังบ่จีนซุปหน่อไม้บ่ <laughs> ป่นปลาทูซุปหน่อไม้มื้อเช้านี่ป่นปลาทูมื้อนี้กินลาบควายบ่แม่นลาบงัวนะครับเอาให้มีความสุขกับพ่อเด้อพี่น้องเด้อชีวิตเฮาอย่าคิดอีหยังหลายเอากระเทียมใส่จักหน่อยก่อนนี่แก้คาวครับเผ็ดๆกระเทียมกระเผ็ดบักพริกกระเผ็ดนะครับซ้อนสดเอาให้ก็ต้มบัดนี้ <laughs> สดก้อยพี่น้องเคยเห็นบ่ <laughs> ผู้ขาสดก้อย <laughs> สดซกเล็กนะครับลาบแบบยโสธรสูตรยโสเห็นอยู่ใน YouTube ของอาจารย์หม่ำจกมกนะครับของคุณพี่หม่ำจกมกผมก็เลยเพิ่นว่าเป็นตาแซ่บว่าซั่นในรายการหนึ่งผมเลยมาเฮ็ดเลียนแบบเพิ่นแซ่บคือว่านั่นแหละครับเอาเข้าตู้เย็นหมักนะครับใส่ดีหมักไว้เอาออกมาปรุงโอ้ยแซ่บเฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องอืมบอกสูตรอยู่ไปเฮ็ดกินเพิ่นว่าลาบยโสของแท้ว่าซั่นอืมอันนี้ลาบอยู่เชียงใหม่เห็นซื้อลาบยโสว่าทั่วไป <laughs> อ้าวสวัสดีครับจบแล้วครับคลิปบ๊ายบาย